เดินไป
เราก็เป็นเด็กคนหนึ่ง
ไปสิ
เราก็เป็นเด็กคนหนึ่ง
ปล่อยน้องมุดเข้าไปเถอะไป ไปเลยไปเลยอุ้ยอลังการเย็นชื่นใจ
เย็น
เฮ้ย ครับ เซ็นเซอร์ใครมีไข้หรือเปล่าเขาห้ามคนมีไข้เข้า อุณหภูมิร่างกายก็จะสูงไงคะ มาเปิดงานค่ะ เลยวิเดินลงไปสกายวอล์กเลย อืม ข้างๆก็สวยนะนะดูดิ หันหน้ามาหน่อยเด็กๆ ประกวดนางสาวไทยบอกโบกมือค่ะ
เดินไม่หยุดเลยไม่ได้รูปเลยอ่ะพี่เต๋อ
นะกำลังตื่นตาตื่นใจ
ทิวลิปกับกุหลาบดอกไม้แท้เด้บ่แม่นดอกไม้ปลอมเด้
ของแท้ดอกไม้เมืองหนาวของแท้ กุหลาบ คุณรุนสวย
ทางโค้งมันน่าจะเป็นดอกไม้ แต่คนงามค่ะ ฮัลโหล
เอาไปต่อไปต่อ ไม่ฟังแล้วไปเลยไปเลยไปเลยค่ะ แต่ไม่ไม่วิ่งกันนะ ไม่วิ่งกันนะค่อยๆเดิน ไปเลย
ดอกอันนี้น่าสวยนะ